เฮ้ยพระจะตีแรงกว่านักเวทไม่ได้วะ <laughs> ไม่ถูกมันไม่ถูกอู้เยอะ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  พีทพีทพีทไม่กด ulti ลูกพีทไม่กด ulti พีทเราว่าเราไปเล่นโหมดง่ายกันดีกว่า
เจอบ่อยแล้ว
รอด้วยรอด้วย
แพ้บ่อย
เนี่ยเวลามันกด skill หายตัวพีทจะหายตัวไปด้วยเว้ยแล้วการตีครั้งต่อไปจะเป็นการตีที่กว้างกว่าเดิม เนี่ยเห็นปะ มันจะหลบมอนได้ถ้าเกิดพีทไม่ขยับตัวนะ ไม่ไม่ไม่ตีมอนอะไรเงี้ย พีทถ้าเกิดเลือดลดอ่อนเอากดอะไรพูดอะไร ไม่เชียวไม่เชียว อ๋อรถตู้
มันประโยชน์ที่อะไรบ้าง
ไม่เอา มันช่วยเรายิงไงแต่ไม่เอาหรอกกระจอก หายตัวแล้วแอบฟันข้างหลัง หายตัวแอบฟันข้างหลัง
โอ้ยยิงทีเดียวตายหมดเลยอะ
ก็หมดง่ายครับไปเล่นหมดยากปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
โธ่พี่ฮิวไม่หน่อยมีเลือดเต็ม
นะ
ฮิวไม่หน่อย เออโคตรสบายอ่ะขี้โกงมากเลย skill อ่ะ มันมีกล่องโอ้ย snipe อ่ะอยากเก็บจังแต่ไม่เอามินใช้ดาบดีกว่า โอ้ยคีที่เข้าเจาะเกาะได้ คีเจาะเกาะแล้วกัน
อ้าว แล้วพี่ต้องอ่าต้องเติมเหรอ
ใช่
อ้าวยิงทีเดียวตายหมด
ไม่เราเรามี sup เรามี sup เรามีตัว damage เราจะกลัวอะไรวะเฮ้ย ใช่ปะ ใช่ปะแต่ตัว sup ก็ไม่จำเป็นต้องเดินแทงป่าวะ <laughs> น้องณจุดๆนี้ฟันฟันเด็กก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับแหมป่าช่วยเราตีพี่ซื้อปะล่ะมินซื้อเองก็ได้
นะ
ถามทำไมเนี่ย
กลางอะไรสักอย่าง
กลางดงส้นตีนเนี่ยถามโง่ๆแทงเหี้ยเป็น
กูเป็นแท้งกูเป็นแท้ง
support ไอ้สัตว์
กูเป็นแท้งเอง
โอเคโอเคโอเค
กูอยากเปลี่ยนหน้าที่
อ่าแทงก็ได้มีฮิวนี่กลัวอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ไม่เกี่ยวกับกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
มันช่วยกันเก็บปะแว อุ้ยอยากได้ดาบใหม่ขอดาบใหม่ได้ไหมครับ ได้แล้ววะมาเชเต้ เอามาทำไมเนี่ยกูมีดาบบลัดเบลดแล้ว เหมียวเหมียวเหมียว
ไอ้เหี้ย
เหมียว ชาร์จรอแล้วเนี่ยหายตัวหายตัวรอ ชาร์จรอแล้วเนี่ย
เลือดมึงลดบ้างไหมเนี่ย
ไม่ลดเลือดเป็นเต็มพี่กดฮิวดิ
แม่เลือดก็ไม่ได้ลด
อ่ะกดฮิวให้มีแหวน
ก็กูเลือดไม่ลดมึงกดฮิวทำไม
ลดหนึ่งเมื่อกี้มินเห็น
หนึ่งว่าอะไรกูทับไปเอา
มีกรงเล็บโอ้โหฮิวห้าฮิวหกอ่ะ มัน cooldown เร็วปะเฮ้ย cooldown เร็วแล้วก็ฮิวแรงอ่ะชนะแล้ว
เร็ว อันนี้อะไร
อ่ามันแค่ยา regen
วิคิดถึงเหมือนกันค่ะ
พ่อมึงไงไอ้สัตว์ช่วยยิงไง
โอ้กูยังไม่ทันได้ใช้เลยอ่ะอยากซื้อ
ตอนแรกบอกไม่ซื้อ
ซื้อไม่มีตังค์ มันโคตร แรงอ่ะ
ใช้คาถาจะแรงขึ้นพี่ใช้คาถานี่ซื้อให้ก็ได้
เอ้าก็ซื้อของตัวเองไปดีก็คนนี้โหดอยู่แล้ว
เอามันมันต้องเลือกช่วยกันไง
ไม่อ่ะกูเห็นแก่ตัวเอาของกูคนเดียวอะไรกันตลอดไป ไอหัวไอหัวใช้เท้าไม่ใช่ไม่ใช่
หัวใช้เท้าใช่ น่าจะเลือกกันพิษมาเมื่อกี้แม่ง <laughs> โดนพิษเลยเนี่ย อืม พี่เขาเลือดลดว่ะเธอเลือดลดหนักมากเลย
ได้
เข้ามาดิสัตว์เข้ามาดิ เข้ามาดิกูหิวได้เลือดเต็มอ่ะ <laughs> ขี้โกงอ่ะ อุ้ยอันนี้ของดีเว้ยโอ้ตังค์ไม่พอซื้อของไปแล้ว
ซื้ออะไรอ่ะ
กด skill แล้วมันจะมีระเบิดรอบตัวเรา
นี่
เก็บตังค์ซื้อหาเมียงเลยสัตว์ ฝันหาเมียงเลย
โอ๊ย
เออเออ เออเลือดลดเออเลือดลดเออนี่ไม่ระเบิดออกมา ไอหัวใช้เท้ามันเป็นที่อะไร มันเป็นที่อะไรศาสตร์โอเค น้องครับน้องไป
ไม่เห็นสบายตรงไหนเลยเป็นแทงที่น่าเบื่อจะตาย เฮ้ยอะไร
เอ็นพี่ไม่มีพี่คุยกับมันไม่ได้หรอก
สองงาน
พี่เขาอยากลองซื้อของซื้อเขาหน่อยดิ
ซื้อให้อะไรรับเปลืองตังค์
เขาไม่มีตังค์แล้วซื้อเขาหน่อยดิ
เขาพ่ออ่ะ โอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งขอร้องละ สิบหกบาท
ได้แล้วอุ้ยดาบบอย
โคตรกาก
บอยซอสว่ะไม่เอาแล้วกันใช้ดาบบัตรเบดดีกว่า
ให้กูซื้อทำพ่อ
เผื่อได้ของดีไง
โอ๊ย ตีหน้า ขอซื้อของเดียว เชิบ เชิบโอ้ยยากโคตรแรงอ่ะผลักลงดิน เฮ้ย
ขวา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 
เอาหลอดเลือดไม่ใช่หรอ
เลือดเขาเต็ม
ไม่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 มัน ระหว่างไอ้แหวนเขียวกับขวดเลือดอะไรดี
แหวนเขียวนี่มันกดได้เรื่อยๆกดเรื่อยมันต้องรีแถมกดให้เพื่อนได้ด้วยไอเนี่ย แหวนอะ
อี
เอามินจะเข้าซ้ายพีทไม่เข้ามานี่เฉยเลย กูโดนวาร์ปเฉยกูถึงหน้าประตูอยู่แล้ว พีทอะ skill พีทไม่ต้องเล็งเว้ยมันโดนตลอดอยู่แล้วเห็นปะ
ก็ไม่เห็นในเลงอ่ะก็แค่โอ๊ย
เห็นปะลองกดดิมันจะโดนรอบๆตัวเห็นขี้โกงมากเลย
โอ๊ย เลือดลดอ่ะไม่ได้ทำใจไม่ได้ที่เลือดลดอ่ะ
มี มี เหลือเหมือนแค้นจากตาที่แล้วไงก็ไม่รู้อะ โอเคเออเวลามินหายตัวผมมาตีปุ๊บมันจะติดคีย์ด้วยนะ ไปเซอร์ไพรส์บอสกันเถอะ นี่ไงอุ้ยไอ้เคียลิงไอ้สัตว์
ไอตัวเนี้ยที่เจอตอนแรกอ่ะ
โดนกูแน่อุ้ยทำไมถึกจังเลยฟันไปได้หนึ่งครั้งเลยนะ ฟันไปได้หนึ่งครั้งเลยตายจริงตายจริงตายจริง
ไม่ตาย แหวนเขียวให้อยู่ ครับ
ตีมันดิตีมันดิตีมันดิ
ไม่ตีอ่ะฮิวอย่างเดียว
<laughs> ตีมันดิวะ
ก็ตีอยู่เนี่ยก็แรงก็ล่าเนี่ยก็ตีอยู่เนี่ย
โอเค อุ้ยมันอยู่ไหนอะมินโอ้โห
ทำใจไม่ได้ว่ะเลือดลด
ขอหิวด้วย เรียกกูเต็มตลอดสงสารบอสจัดเลยอะกูสงสารบอสจัดเลยอะมึงมาดิมาดิ
แหวนแหวนเขียว
เออเออโอ้จะตายแล้วจะตาย
แหวนเขียว
โอเค เลือดกูเหลือสอง
ก็แหวนเขียวให้อยู่นะ
โอเค
นี่มาฮิวดิ
เอาละ โอ้ยเลือดกูเต็มแล้วสบายละ อุ้ย แทบไม่ต้องเลือกอะ
คือ
เอ่อ skill ที่ชาร์จมันจะแรงขึ้นมินเห็นไหมดาบของมินมันต้องกดค้างเพื่อชาร์จด้วย
ต้องเลือกให้กูสิ
เอา
อ่า
แง่
ฮ่าฮ่า
มา มา
โอ๊ย
มา มา
ไอ้กูถ้าว่ากูถือกระทาสิไอ้เหี้ยกูถืออะไรไม่รู้โอเค
มา แหวนดิจะถืออะไรนะ
ใช่ถือแหวน
ก็หมดนะครับล่าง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 เซอร์เกอร์เอาพีทเอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เออ
แล้วกด ulti ตัวเราจะใหญ่ขึ้นเดี๋ยวพี่ดูนะพี่ดูดาบมินนะ ดูนะดูนะ เก็บดิเก็บให้หน่อย
เออ
เก็บไอ้นี่ให้หน่อยมาดิอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้ เอาไม่ทันไรเฮียโอ้เอฟเฟกต์ ulti หมด หอกใครเก็บไปเมื่อกี้ หอกไหนไม่เอามันจะเก็บดาบ
ไอ้หอกหัก
ฟันที่ครึ่งจอดูดิ ฟันที่ครึ่งจอดูดิ
โอ๊ย
ฟันที่ครึ่งจอดูดิ ฟันที่ครึ่งจอดูดิ
ก็ยิงทีก็ครึ่งอ่ะ
ฟันที่ <laughs> ห้องแม่งเท่าหมาไอ้สัส ป่ะ
โห จุ่มกระทะหน่อยไหมครับ ตุ่ม
ไหนกันฮะ
เนี่ยสองทีตายนะแล้วทำไมมึงมีคนติดตามมึงเยอะอ่ะ
ก็มินมีซื้อเอลไว้ไงถ้าเกิดซื้อไว้เราจะสามารถคุยกับมันได้ไหม
อ๋อกูไม่ซื้อแต่กูก็มี อืม ไอ้หลวงพ่อโคตรโกง
อืม
กระแทกกระแทกกระทาใส่มันอะ กูทำอะไรบ้าง
ทุกอย่าง
อุ้ยอันนั้น
พี่พี่ขอดาบรอๆได้ไหมครับนะครับคุย
เย่ดาบโคตรเท่เลย
ดาบลูกซองชัดๆเลยเนี่ย
ดาบหน้าตาเปลี่ยนไป
shotgun sword หรือเปล่าครับเนี่ย แต่แหวนของดีนะ ลองก็ได้ เอ้ยเอาเอาแหวนเขียวไปเฮ้ยอะไรอ่ะเกาะเหรอ ก็ดีนะ ก็ดีนะได้ใช้ตลอด
กดอะไรไม่ได้เลยกูวาร์ปอยู่
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้รับไม่ได้เลือดลด
<laughs> เลือดแม่งเต็มแทบจะตลอดเวลา เนี่ยจริงเหรอ
เดี๋ยวลองยิงดิ
ยิงอยู่เนี่ย ใช้แล้วจะรีมานาอันที่เราใช้อยู่ดีอยู่แล้ว เอ้ยด่านบอสนี่หว่าเอ้าลืมไปว่าเป็นด่านบอสเอาวะด่านบอสวะ ด่านบอสวะด่านบอสวะด่านบอสวะอยากอู้พีท Dark Dark Grand Knight ว่ะถ้าเป็นโหมด hard มันจะเก่งเว้ย ถามว่านี่ใช่ไหมถามว่านี่ใช่ไหมเลือดไหลเป็นน้ำเลือดไหลเป็นน้ำ พีท
เราไม่ได้ว่ะเลือดลด
ฮิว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  โอ้ยมินอยากได้ฮิวมั่งอ่ะโอ้โห มินตีถ้าเกิดดาบมินไปฟาดมันมินจะสะท้อนมันได้เว้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเจ็บเอง เอาดิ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 โอ้พี่ไม่จะตายละซอยแน่
ก็ไม่อยู่ในฮิวสิ
โอ้โอ้จะตายโอ้เอ้ยพี่ไม่จะตายเว้ยเฮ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 ้ย พี่ตายทำไมเลือดกูเหลือหนึ่ง โอเคหลบก่อน ไม่นะ พี่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
<laughs> มันถูกต้องที่สุดแล้ว
อ๋อเลือดเหลือหนึ่ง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  เฮ้ย
เฮ้ยเลือดมันก็เหลือหนึ่ง
หนึ่งโอเคโอเคโอเคชุบก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไอ้สัตว์
กูกูไม่
พี่หลบดีๆเลยนะเมื่อกี้หลบดีเลย
ไม่เป็นไร
หลบอะไรกูอุ๊ย
หิวให้กูซี
เหมือนจะดีนะ ดีป่ะวะเอามาใช้ดีป่ะ มันอาวุธมันประมาณเนี้ยแบบชาร์จแล้วหมุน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 
เฮ้ยรับไม่ได้เลือดลดไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูกดกูดามไม่ทันไฮเทคขึ้นมาอีกนิดนึง
ดาบดาบ shotgun นะ shotgun sword ปะ
โอ้ยรับไม่ได้เลือดลดไอ้เหี้ย ร้องไห้
ก็มามึงก็มามึงก็มาอุ้ยอุ้ยมินติดไฟวะ
โอ้เลือดกูเอ้ยไม่ใช่เลือดกูเลือดหมูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันฮิวเลือดหมูได้นี่หว่า
หมูกู
ขอนะ มินชอบมากเลยเหมือนเลียวมากดูดิ อืมชอบ
อุ้ยอันนี้มันโอ้โหมึงทำ หมูกูไอ้เหี้ย
ใช้ฟอสโบแล้ว ยิงแช่แข็ง ใช้นี้ดีกว่าสะใจไปเยอะเลย สะใจไปเยอะเลย
โอ้โหกูมาอยู่ในดงเหี้ยอะไรเนี่ย อืมเข้าใจยุคสมัยมันเปลี่ยน
พี่มีเลือดลดอะ
รับไม่ได้วะ
กูชอบกูสงสาร monster ทำ damage ตั้งนานเอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
ยาฮิวก็มาวะแต่ไม่เอาละ
อันนี้ก็ท้าห้าอะไรเนี่ย
คาถาแสงพี่ใช้ดิใช้ดิดีนะ
อันนี้อะต่อให้มันดีกว่าก็ไม่เลือกหรือเปล่า
ไม่ที่พี่ใช้อยู่มันกดแล้วมีระเบิดออกมาไง
โอ้ยเลือกรับไม่ได้เหี้ยเลือดกูนิดเดียว
กดแล้วระเบิดออกมาไงมินติดผีแต่เลือดมันไม่เต็มไง ถ้าเจอบอสเอเลี่ยนเราตายโหงแน่พีทจริงๆมินพูดจริงเลย
ไม่เป็นไร
พีทต้องคอย support ด้วยแล้วให้มินไปทำ damage
ไม่เป็นไรโอ๊ย ไอหมอนี่
ไอหมอนี่ไม่นะไอหมอนี่นะ โอเค อืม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 เดี๋ยวเหอะ
โอ้กูไปเกิดกลางดงตีนทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ่า อ่า
โอเค
อุ้ยเก็บเก็บ
อันสุดท้ายแล้ว คิดว่าไง
รถ รถหนึ่งถือว่ารถหมดจริง
เลื่อนรถไปว่าเลื่อนรถปะ
ใช่ รถไอ้
อีเจนักเวทรีมานาให้เรา ขอดาบดีๆนะครับ
โอ้เท่จัดเลยด่ะพี่นั่นน่ะ
กูเดินหนีออกเลยกูไม่ดูเลยว่ามึงจะให้อะไรกูกูรู้ว่ามึงไม่ให้ดาบกูแน่ เออ
โอ้มันทำไมเต็ม ทำไมเต็มเต็ม
พิษแรงมากเลยนะพิษแรงมากเลยนะ
ฝักอะอุ๊ย เลือดลดหนึ่ง มันไม่ได้ โอ้ โอ้ลดหนึ่งเท่ากับลดหมด กูกระแทกโอ้โห อย่านะไอ้เหี้ยกูกดฮิวได้เรื่อยๆนะร้องนะไอ้เหี้ย กระแทกหน้า กระแทกหน้ากระแทก
คาถาพิษตีไกลจัดเลยอ่ะ
แทกกระแทก
ขี้โกงว่ะ
กระแทกแต่กูก็ไปยืนกลางดงตีนอยู่ดีป่ะต่อให้มันตีไกลแค่ไหนกูก็ชอบไปอยู่ใกล้
บอสบอสบอส เอานะเอานะเราจะสู้บอสกันแล้วนะ
ๆได้
เราจะไม่ตายอุ้ยเอเลี่ยนเดียวว่ะโอ้กูบอกว่าอะไรถ้าเราเจอเอเลี่ยนเราตายเอ้ยแต่เรามาสองนะเว้ยแต่เมื่อกี้ก็มาสองเหมือนกัน
<laughs> ไม่เป็นไร
พีทพีทมีเลือดลดว่ะ โอ้โอ้โอ้
มินรับไม่ได้วะ
โอ้โอ้พีทชิบหายชิบหายพีทเรา
กระแทกไกล
มินแช่แข็งมินแช่แข็งไอ้เหี้ยพีทมินจะตายแล้ว
มินฮิว
มินจะตายแล้วมีเหลือหนึ่งเอง
ได้
มีฮิวไหมมีฮิวไหม
มินฮิวให้แล้ว
มี ulti ไหมโอเคโอเคกูใช้ธนูแช่แข็งกูไม่ตีมึงแล้วเอาดิเอาดิเอ้ยขี้โกงอ่ะ
นี่ เดี๋ยวพี่กระแทกไกลๆให้
โอ้โอ้ โอ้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 ระวังมันยิงระวังมันยิงมินแช่แข็งแล้ว
ไม่เป็นไรมินโอ้โหเราไม่ได้เลือดลดตั้ง
โอเคโอเคโอเคธนูแช่แข็งธนูแช่แข็ง
มินจะตาย
อย่าตายอย่าตายอย่าตายธนูแช่แข็งแบกตายดิตายดิตาย
ไอ้เหี้ย ขอฮิวก่อนนะ
จบ ก็มาดิครับไอ้สัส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 สัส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 
รับไม่ได้ ไหนของมันอยู่ตรงไหนล่ะมันดอก
ไม่ไม่มันจบแล้ว
หรอ
ใช่
ก็จ
กระจอกอ่ะโอ้